โอเคครับทุกคนก็สาหรับทีนี้พี่ก็จะมาสอนวิธีการเข้าเซิร์ฟอินโดที่กําลังมาแรงอย่ตอนนี้ที่กำลังเป <What? S 1> ็นกระแสมาแรงที่อายุโอเค่เขาหาว่าไซโปนะครับน้องๆก็วันนี้เราก็จะมาสอนการเข้าเซิร์ฟอินโดนะโดยการที่เรานั้นแบบไม่ต้องทําอะไรมากนะครับผมแบบไม่ต้องแบบไม่ต้องแบบไปสมัครดี o ี่ i คไม่ต้องสมัครไอ้นุ่นไอ้นีนะครับผม ต้องสมัครแบบว่า VPN อะไรพวกนี้นะให้เราสมัครแค่ไม่ต้องสมัครเลยแบบแค่ใส่ AD ที่เราแบบไม่นะ้นไม่ให้ได้สมัครนะครับโอเคครับทุกคนเดีย๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมทุกคนก็คนอื่นนะครับผมให้เรานั้นเข้าไปที่การตั้งค่านะครับทุกคนจากนั้นก็ไปที่เขาเรียกว่าตอนนี้เราเปลี่ยนเรามีเราเป็นประเทศไทยใช่ไหมให้เราเปลี่ยนเป็นประเทศอินโดนะครับผมจากนั้นหลังาที่เราเป็นแล้วเราก็กดออกจากเกมนะฮะ ออกจากระบบแล้วค็จะออกจากเกมแล้วก็ลบแล้วก็อะไรวะล้างขยะเกมทีก,ก่อนกพากดเข้าไปเกมไอทีแล้วมันก็จะมีเข้เเียกว,ว่าเดี๋ยวดูไปนะโอเคผตอนนี้เราก็กดทําการกดออกจากเกมนะครับทุกคน พอเรากดออกจากเกมเสร็จแล้วใช่ไหมละ่ะให้เราลบออกก่อนนะโอเคไม่ต้องไม่ต้องลบตัวเกมให้เราลบออกแบบปกติเลยโอเคนี่ก็กดเข้าเกมนะครับทุกคนจากนั้นก็รอสักนิดหนึ่งนะครับผมสักคัตตีหนึ่งนะทุกคน เค okay, ครับทุกคนจากนั้นเราก็มาถึงหน้านี้แล้วให้เราเลือกไปที่อ่ามันจะไม่สามารถเชื่อมต่อเฟซหรือเชื่อมต่อเฟซได้นะครับทุกคนแต่ต้องเป็นเฟซต,ตัวใหม่เชนนั้นเฟซใหม่หรือว่าอีเมลใหม่นะครับผมให้เรากดไปที่เรายังไม่ัได้สมัครนะครับอืมจากนั้นก็ให้เราเลือกนะครับผมอ่าตัวข้างบนก็คือไทยครับส่วนตัวข้างล่างก็คืออินดนะครับทุกคนให้เรากดไปที่ตัวข้างล่างนะที่เขียนว่าอินดนะครับคุ โอเคแล้วก็ขอกินม,มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้ดูนะครับผมเปิดเพลงมิด้วยเลยติดตัวนะผมไปยืมไปได้เพราะผมอ่าผมต้องอ,อัดเพลงต่อนะครับ Girls, all use elephant in the room. We'll borrow feet, don't act so confused. You're starting in a minimum. Now we're getting in my bathroom We play games of love to avoid the oppression. We've been here before, and I won't be your bedtime. Walking around at right now. I ain't trying to tell you what to do, we're trying to play it cool. When you could be blowing up just like my cellula. I won't ever let a shorty come and set me up. Only thing I need to know is you'll be wet enough I'm talking slick back, kick back, gossip 40s. You can play not another day with a shorty. Miss my fits that was way before you know me. Got a lot of love, well, you better save it for me. We play games of love to avoid the depression We've been here before. I tryna tell you what to do, we tryna play it cool Baby, I ain't playing for your rules Everything look better with the view, I was in a mood? Fuckin' round, nothing right now I ain't tryna tell you what to do, we tryna play it cool